ยังอยู่ในการบรรยากาศของเทศกาลกินเจนะครับที่เราเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมปีนี้เขาจะกินไปจนถึงวันที่ 14 ตุลาคม ถ้าเกิดพูดถึงในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกครับต้องไปที่มูลนิธิประสาทบุญยสถานจังหวัดพิษณุโลกเพราะเขามีโรงเจและก็ได้รับความนิยมจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยนะครับปีนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างภายใต้มาตรการของโควิด -19 กันด้วยนะฮะเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณมนรัตน์
ใช่ค่ะ
ปาริวนิชนะครับรองประธานมูลนิธิประสาทบุญยสถานซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณอาดอกรักนะคะ
ครับได้ครับเพราะว่ามันมีสองชื่อ
ค่ะ <laughs> คุณอาคะเทศกาลกินเจปีนี้ที่พิษณุโลกเป็นยังไงบ้างคะคุณอาคึกคักเหมือนทุกปีไหมคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของเทศกาลกินเจในปีนี้นะฮะที่จังหวัดพิษณุโลกก็ไม่ค่อยจะคึกคักมากที่เท่าที่ควรนะฮะก็เนื่องจาก เรื่องของโควิดนะครับแต่ถ้าว่าก็มีพี่น้องประชาชนที่ เป็นพี่น้องชาวจีนเชื้อสายไทยที่ ต้องการจะกินเจนะฮะในเรื่องของเทศกาลกินเจก็ยังมีเป็นประจำทุกปีนะฮะแต่ถ้าว่าปีนี้ก็เบาลงมานิดนึงเพราะว่าเนื่องจากเทศกาล ต่างๆก็เรื่องของโควิดนะฮะถ้าเท่าที่รู้กันอยู่นะครับ
ครับผมแต่ในพื้นที่ของปราสาทบุญยสถานในปีนี้เราก็ยังมีการทำโรงทานอาหารเจปกติไหมครับ
ในปีนี้นะฮะทางมูลนิธิปราสาทบุญยสถานนะครับก็ ในเรื่องของพิธีการเปิดโรงเจแล้วก็พิธีการ ต่างๆของพี่น้องชาวจีนเชื้อสายไทยในโรงเจก็ยังเหมือนเดิมแต่ในเรื่องของการเปิดโรงทานนี้เราไม่ได้เปิดโรงทานที่จะให้ไปนั่งกินในโรงเจของเรานะฮะแต่ในส่วนของทางมูลนิธิปราสาทบุญยสถานก็จะทำอาหารเจแจกให้กับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารเจทุกวันฮะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะแจกกันวันละประมาณ 200 ชุดนะฮะในช่วงของ 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาหรือว่าท่านที่จะไปร่วมทำบุญทำกุศลที่มูลนิธิก็ขอเรียนเชิญครับ
แล้วรูปแบบในการแจกนี่เราแจกแบบไหนคะให้ประชาชนเนี่ยมารับอาหารที่มูลนิธิหรือว่าเราเนี่ยไปเคาะประตูหน้าบ้านเลยคะ
ในรูปแบบของการแจกอาหารเจเราก็จะจัดเป็นชุดเลยนะฮะมีข้าวมีหมี่ซั่วมีอาหารเจอีก 2-3 อย่างจะใส่ถุงเลยแล้วก็ผู้ที่จะมารับแจกอาหารก็จะเดินเข้ามาแล้วก็จะมีการสแกนตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็เช็คตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้แล้วก็เราก็จะมีการจัดโต๊ะด้านหน้านะฮะด้านหน้าของมูลนิธิปราสาทบุญยสถานมารับกันได้เลยครับ
ครับซึ่งในแต่ละวันตั้งแต่วันที่ 6 ที่ผ่านมาครับมีประชาชนมารับอาหารเจที่มูลนิธิมากน้อยขนาดไหนครับ
ในวันที่ 6 เป็นวันคือเราจะเริ่มวันที่ 5 เลยนะฮะพิธีเปิดโรงเจเลยนะฮะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงวันที่ 5 นี้ก็
อืม
ตอน 10 นาฬิกาก็มีพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวว่าทางมูลนิธิของเราก็มีการแจกอาหารเจก็มารับกันตลอดเวลาเลยตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาแล้วก็ส่วนในตั้งแต่วันที่ 6 ที่ผ่านมาก็มีพี่น้องไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานต่างๆนะฮะสถานที่ต่างๆก็จะขับรถมารับอาหารเจแล้วก็ไปรับประทานอาหารตอนกลางวันปกติเราจะเปิดตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็เย็นแต่ปีนี้เรื่องของ
ค่ะ
เกี่ยวกับโควิดเราก็งดกันในเรื่องของรับประทานอาหารในโรงทานครับ
ค่ะแล้วนับตั้งแต่วันนี้ไปเราจะมีพิธีอะไรที่จัดที่มูลนิธิอีกบ้างไหมคะ
ในตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปก็จะมีพิธีเหมือนเดิมแหละนะฮะคือแจกอาหารเจจนกระทั่งนะฮะถึงวันสิ้นสุดคือวันที่ 14 ตุลาคมแต่ในกรณีในเรื่องของพิธีการทางศาสนาของพี่น้องชาวจีนก็จะมีสักการะนะฮะเทพเจ้าในศาลเจ้าในมูลนิธิประสาทบุญสถานแล้วก็ในเวลา 19 นาฬิกาแล้วก็จะเวียนธูปนะฮะบนชั้น 2 ของ มูลนิธิประสาทบุญสถานทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 14 แล้วก็ส่วนในวันที่ 14 นะฮะเราก็จะมีพิธีออกเจก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนกระทั่งถึง เวลา 4 ทุ่มเลยนะฮะจะมีพิธีส่งเจ้ารับเจ้าอะไรกันกลับสู่สวรรค์ทิพย์พิมานในเวลา 20 นาฬิกาครับ
ครับผมพิธีต่างๆที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ครับเรามีการจำกัดจำนวนคนที่เข้าร่วมพิธีไหมครับหรือว่ามีการถ่ายทอดช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ
ในช่องทางของการที่สาธุชนนะฮะที่จะมาร่วมเวียนธูปกันเนี่ยก็คือจะเป็นคณะกรรมการและก็ผู้ที่จะมาร่วมกันเท่านั้นเองนะฮะเรียกว่าน้อยนะฮะเราจะจำกัดในผู้ที่จะมาร่วมเวียนเทียนนะครับในแต่ละวันเพราะว่า ปีนี้ก็รู้ว่าเรื่องของโควิดแต่ในเรื่องของผู้ที่จะมาสักการะในด้านของเทพเจ้าในมูลนิธิเราก็จะมีการสแกนแล้วก็จะมีการลงชื่อและก็ตรวจตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ แจ้งไว้นะครับในเรื่องนี้
ครับผม
ค่ะแสดงว่ามารับอาหารเจแล้วก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มูลนิธิได้เหมือนเดิมแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับผู้ที่จะไป กราบสักการะนะฮะที่มูลนิธิประสาทบุญยสถานภายในวิหารก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าว่าก็ต้องเว้นระยะกันสักนิดหนึ่งหรือจะไปทำบุญทำกุศลในด้านของการบริจาคผ้าหรือจะบริจาคผ้าหีบศพหรือจะบริจาคโลงศพนี่ก็ทำกันได้ทั้งนั้นเพื่อเรียกว่าเป็นการทำบุญในช่วงของเทศกาลกินเจนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็อยากจะเรียนให้กับสาธุชนที่ ติดตามทาง NBT ก็อยู่ว่าในเรื่องของทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านมาทำบุญเนี่ยเราก็จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากไฟไหม้ว่าจะเป็นน้ำท่วมแล้วก็ตอนนี้ทางมูลนิธิของเราก็ได้มีอะไรเขาเรียกว่า กิจกรรมเพิ่มขึ้นอีกก็คือนักประดาน้ำตอนนี้ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยที่จะไปงมศพต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อนเราก็บริการตลอดเลยฟรีด้วยนะฮะไม่คิดเงินแต่ประการใดทั้งสิ้นครับ
ค่ะคุณอาคะแล้วในช่วงนี้ช่วงกินเจอยากให้คุณอาแนะนำค่ะว่ากินเจอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพค่ะ
อะไรนะฮะเดี๋ยว
ค่ะได้ยินไหมคะคุณอาคะ
ได้ยินชัดครับ
ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจค่ะอยากให้คุณอานะคะแนะนำวิธีการกินเจอย่างถูกต้องให้ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
อ๋อในด้านของการรับประทานอาหารเจก็อยากจะเรียนพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็พี่น้องที่ต้องการจะร่วมบุญนะฮะเขาเรียกว่ารับประทานอาหารเจนี่ก็จะได้บุญได้กุศลก็คือหนึ่งในเรื่องของอาหารการกินนี่ส่วนมากพี่น้องก็คงจะรู้ว่าอาหารผักฉุนๆเนี่ยอย่างเช่นผักกาดหรือว่าอย่างเป็นขึ้นฉ่ายของผักชีอะไรอย่างเงี้ยรับประทานไม่ได้ก็ขอให้งดกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของอาหารนี่ก็อยากจะเรียนให้กับ พี่น้องที่รับประทานอาหารเจคือจะรับประทานอาหารผักเป็นส่วนมากอย่างไรกันเรื่องของอาหารโปรตีนนี่ก็ควรที่จะรับประทานกันบ้างนะครับอย่าไปรับประทานอาหารผักกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของอาหารต่างๆที่เราจะไปซื้อในร้านค้าต่างๆแล้วก็ต้องดูกันสักนิดนึงว่า ร้านนี้สะอาดถูกอนามัยไหมแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยไหมเราต้องเคร่งครัดกันสักนิดหนึ่งนะฮะก็อยากจะเรียนพี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพราะว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดครับ
ครับผมอยากให้ทิ้งท้ายแล้วนะครับได้เชิญชวนคุณผู้ชมครับไปร่วมรับประทานอาหารเจที่มูลนิธิครับ
ครับในช่วงของเทศกาลอาหารเจเนี่ยผมอยากจะเรียนให้กับพี่น้องที่จะเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกหรือว่าจะไปรับประทานอาหารเจในจังหวัดพิษณุโลกมีโรงเจหลายแห่งด้วยกันแต่สถานที่ที่จะบริการอาหารเจให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกมี2แห่งด้วยกันนะคือ1มูลนิธิประสาทบุญยสถานนะครับ2สมาคมพิษณุโลกการกุศลสงเคราะห์หรือว่าไซทีพุกตึงก็อยู่บริเวณบนเขาสมอแคงนะฮะที่รับทราบกันว่าเป็นสถานที่มีพี่น้องประชาชนก็ขึ้นไปรับประทานอาหารเจกันส่วนมากกันเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของท่านที่จะไปร่วมรับประทานอาหารกันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดก็แล้วแต่2แห่งที่ผมบอกเนี่ย รับประทานอาหารฟรีกันทุกอย่างแต่เราก็อยากจะขอเชิญทุกท่านเนี่ยร่วมบุญร่วมกุศลฮะบริจาคคนละเล็กคนละน้อยเพื่อที่เราจะได้นำเงินไป อะไรเขาเรียกว่าทำบุญทำกุศลกับผู้ที่ยากไร้กันต่อไปนะครับแล้วก็ในปีนี้ เทศกาลกินเจประจำปี 2564 นะครับ คณะกรรมการมูลนิธิประสาทบุญยสถาน แล้วก็ทางโรงเจมูลนิธิประสาทบุญยสถานก็ขออวยชัยอวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและก็พี่น้องทุกท่านที่กำลังชม NBT ก็ขอให้มีความปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณอาดอกรักมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับของการกินเจในปีนี้ปกติเราจะไปรับประทานอาหารเจที่โรงเจบ้านลำพันด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเขางดการให้รับประทานนะฮะ
ใช่
แต่ก็ยังทำปกติอยู่ แต่เป็นการใส่ถุงแล้วก็แจกให้กลับไปรับประทานที่บ้าน
ใช่ เหมือนฝรั่งคุณผู้ชม carry on ถือกลับบ้านไปนะคะ
<laughs>
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 10 นาฬิกานะคะพี่น้องที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะ
ครับ
หรือว่าอำเภออื่นๆก็สามารถมากันได้นะคะ 2 ที่นะคะ ที่เขาสมอแครงนะคะ แล้วก็ที่มูลนิธิประสาทบุญยสถาน ตัวดิฉันเองก็ทานมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้แล้วนะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมอยากใครที่ยังไม่ได้ทานเจนะคะ
อืม
เริ่มวันนี้เลยก็ได้ เริ่มวันไหนก็ได้เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวท่านเองค่ะ
ครับผม